เลขงวดนี้นะครับหนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดครับพี่น้อง เนี่ยอาจารย์ขอพูดไว้ก่อนเอาแบบไม่หลุดถ้าเอาแบบไม่หลุดอันนี้แนวทางนะแนวทางนะครับเป็นเรื่องสมมุติของเรานะดูนี่นะถ้าเอาแบบไม่หลุดงวดนี้หนึ่งมีนานี่แปดกับเก้านี่ ต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งแน่นอนอ่ะแปดกับเก้าเนี่ยมันต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งมาแน่นอนถ้าเอาตามสถิติตามสูตรที่แบบไม่หลุดเลยแปดกับเก้าต้องมาตัวไหนตัวหนึ่งนะครับในงวดนี้นะครับเนาะอาจารย์จะพูดทั้งตัวเด่นตัวรองนะครับแต่ทีนี้อาจารย์เลือกไปที่แปด หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับตัวเจาะของเราก็จะมีแปดสอง แปดเก้า สองเก้าแล้วก็แปดหก แปดสอง แปดเก้า สองเก้าแล้วก็แปดหกนะครับ เม็ดเดียวคือแปดสองสองแปด สามตัวมีแปดสองเก้าแล้วก็แปดสองหก แปดสองเก้าแล้วก็แปดสองหกพี่น้อง งวดนี้สัญจรสงขลานะครับสัญจร เราทำได้จำได้ไหมว่าสัญจรครั้งล่าสุดอยู่ที่ไหนสัญจรล่าสุดหนึ่งธันวาอยู่ที่โคราชนครราชสีมางวดนั้นอาจารย์ฟันเก้าเด้งบนเด้งล่างเก้าหนึ่งบักกุ้งเน่าเก้าหนึ่งเต็มเต็มเจ็ดสิบห้าใบแล้วก็ เก้าเจ็ดบนล่างงวดนี้ก็สัญจรนะครับเนาะสาธุปูสัญจรสงขลานะครับเลขที่ดังก็คงเป็นผู้ว่าคนที่หกสิบแปดฉะนั้น อาจารย์คิดว่าเลขที่น่าจะออกล่างเนี่ยก็น่าจะเป็นแปดหก หกแปด คิดว่านะอันนี้คิดว่าทายว่านะครับ คิดว่าแปดหกหกแปดหรือกลับหัวเป็นแปดเก้าเก้าแปดส่วนแปดสองคือตัวเม็ดเดียวการจะเล่นแปดสองเนี่ยการจะซื้อลอตเตอรี่แปดสองเนี่ย แปดสองนี่มันอาจจะหมายถึงแปดสองตัวฉะนั้นเราก็แปดแปดก็ได้ แต่ถ้าใครบอกว่าหลักแปดอั้นแถวบ้านคุณรูดเก้าได้เลย ถ้าคุณรูดแปดไม่ได้แต่ถ้าเลือกได้ก็เลือกแปดไว้ก่อนเพราะส่วนมากตัวแรกจะมาก่อนตัวหลังเสมอ สวัสดีพี่โอครับ คุณรูดแปดก็ได้รูดเก้าก็ได้สายรูดนี่รูดเลยนะครับเนาะ นะครับอาจารย์เขาบอกว่าแปดไม่ให้มานะฮะซึ่งมันดังครับแปดมันดังมันก็อาจจะเป็นได้นะครับเนาะมันก็อาจจะเป็นได้ถ้าแปดไม่มาเก้ามาผมบอกอย่างนั้นเลยใช่ไหมถ้าแปดไม่มาเก้ามาแทนครับผมพูดไว้ก่อนเลยว่าเออถ้าแปดมาเก้าสิมาแทนแต่ผมขอให้มันมาด้วยกันนะครับเพราะเลขวิ่งเราก็เป็นหลักแปด แปดรองเก้านะครับงวดนี้อืมผมคิดว่าสัญจรเนี่ยให้เราระวังเลขหามเลขหามคืออะไรเวลาอาจารย์ให้เลขวิ่งตัวเดียวนี่มันจะชอบออกสองตัวแต่ว่า งวดนี้นะครับอาจารย์ให้แปดสองเก้า แปดสองหก ฉะนั้นอาจารย์จะเอาตัวนี้อาจดนะครับแปดแปดเก้า แปดแปดหก แปดแปดสอง อ่าเวลาจะซื้อเลขหามครับเอาแปดมาสองตัวเลยแปด จากแปดสองเก้าก็เป็นแปดแปดเก้าเพราะแปดอาจจะสองตัวแปดแปดเก้า แปดแปดหก แปดแปดสองถ้าใครจะเล่นเลขหามนะ เดี๋ยวผมให้แคปแล้วกันให้แคปเนาะแคปเนาะอ่ะแคปเนาะอ่ะแคปครับ นี่ครับเลขมันก็ชุดเดิมๆนั่นแหละครับแม่งก็คือแปดนะครับแปดรองเก้าเด้อทุกคนฟังนะแปดรองเก้าพี่น้อง เก้าก็แปดนี่ตัวไหนตัวหนึ่งต้องมาครับผมบอกไว้ก่อนถ้าแปดมามากก็คือเก้ามา สัญจรสงขลาครั้งแรกออกแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้านะครับถ้าเก้าบ่มากับแปดมาครับผมบอกแค่นั้นแต่ผมเลือกแปดครับถ้าผมเอาเก้าลากมานำนะครับเนี่ยครับ แคปนะครับมีแปดอะไรบ้างแปดสอง สองแปด แปดเก้า สองเก้าแล้วก็แปดหก สามตัวมีแปดสองเก้า แปดสองหกเดี๋ยวชุดเต็มค่อยว่ากันโอเคแคปแล้วเนาะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปที่ชุดเต็มชุดเต็มต้องบอกไว้ก่อนว่าชุดเต็มจะมีทั้งหมดหกตัวก็คือเพิ่มจากชุดสี่ตัวนี้มาอีกสองตัวอาจารย์บอกไว้ก่อนเลยว่าชุดเต็มอะ ชุดเต็มเนี่ยจะมีสามตัวเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ คืออ่ะบอกเลยว่าชุดเต็มจะมีแปดห้ากับแปดสามที่เพิ่มเข้ามาเดี๋ยวให้ดูครับชุดเต็มเห็นไหมก็แปดก็มีแปดสอง แปดเก้า สองเก้า แปดหกแล้วก็แปดห้า แปดสาม สามตัวมีแปดสองเก้า แปดสองหกแล้วก็แปดหกเก้าโอ้ นี่ครับชุดเต็มนะแคปครับใครที่ชอบแปดห้ากับแปดสามก็สามารถจัดได้เพราะว่าเป็นชุดเต็มครับ ขอเลขธูปเดี๋ยวจัดให้ครับพี่น้องประชาชนเดี๋ยวไปทีละเรื่องเนาะสินออมสินออมสิน ออมสินผมนี่ อ่ะแคปออมสินครับ อ่ะออมสินนะครับนี่เด้อโอเคแล้วเนาะแคปแล้วเนาะใครแคปแล้วพิมพ์ออมสินขอบคุณค่ะขอบคุณครับด้วยนะครับจะครับมีศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ดครับศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด สามตัวมีศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ดครับพี่น้องอ่ะธูปครับธูปนะครับดูจะแปลให้ฟังนะครับธูปที่เห็นข้างหน้าคือธูปปู่ จุดใส่กล้วยคือเรื่องกล้วยกล้วยรู้จักอาจารย์ถูกหวยมาหลายงวดแล้วค่ะทั้งไทยทั้งออมสิน จำได้ที่อาจารย์นอนป่วยเลขเข้าสามตัวกระโดดจากที่นอนด้วย นะครับธูปปู่ก็คือหกสี่เจ็ด นะครับแต่อาจารย์กลับหัวให้เก้าสี่เจ็ดด้วย อาจารย์ตัดเล่นมีหกสี่ หกเจ็ด สี่เจ็ด เก้าสี่ เก้าเจ็ดนี่ตัดเล่นทั้งกลับหัวให้ ใครที่อั้นไม่มีชุดซื้อก็เอาเลขธูปเราไปซื้อกลับไปกลับมานั่นแหละพี่น้อง อ่ะแคปเนาะงวดนี้แปดมาบนล่างอาจารย์คิดว่ามาบนล่างเลยครับจริง
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะกับสวัสดีท่านที่มารับชมไลฟ์สดคลิปวิดีโอ อ่าของเจ๊ฟองเบียร์นะคะในค่ำคืนนี้โอ้โหวันนี้มาดึกเลยค่ะคุณแม่อาเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงเช็ค ภาพ เสียงชัดภาพชัดนะคะ อ่ะโอเค ด้านหน้าที่คุณผู้ชมได้รับอ่าชมอยู่นะคะ อ่าเรากำลังจะ ขอโชคลาภนะคะในการเสี่ยงโชคงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า ในเรื่องของแนวทางก็อยากให้ทุกท่านดูเพื่อ อ่า เอาไปเป็นแนวทางนะคะในการเสี่ยงโชคนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะอ่านอกเหนือสิ่งอื่นใดเลยคือไม่มีใครทราบนะคะอ่าเราเราต้องพูดก่อนนะคะไม่มีใครทราบไม่มีใครรู้ค่ะว่าเลขหวยจะออกอะไรถูกต้องไหมคุณแม่อ่าเนาะเราก็พูดกันเนาะพูดกันอ่านตามความจริงนะคะอันนี้เจ๊ฟองเบียร์ต้องพูดก่อนนะคะคือเราไม่ได้จะมาอ่าให้คนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะอ่ารู้สึกงมงายนะคะอ่ามัวเมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราอยากให้ทุกคนดูเพื่อเอาไปเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆเนาะดีค่ะสามเจ็ดห้านะสามเจ็ดห้านะโอเคผิดพลาดตรงไหนยังไงเจ๊ฟองเบียร์กลับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้อ่านำบอกไปนะคะได้อ่าออกสื่อทางช่องทางโซเชียลของเจ๊ฟองเบียร์นะคะอันนี้เราให้ดูเพื่อเป็นตัวเลือกในการเสี่ยงโชคนะคะก็ให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะจะให้ดูใบแนวทางอ่ะเดี๋ยวให้แคปนะคะใบแนวทางเห็นไหมเอ่ยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงวดนี้ฟันที่หกนะคะหกสี่ หกห้า หกแปดเม็ดเดียวหกสาม สามตัวห้าสามหก เก้าเก้าหกแล้วก็แปดหกศูนย์นะคะเลิศอ่ะพรุ่งนี้หกมา